สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่แปดกันนะครับวันนี้ ผมจะมา สร้างฟาร์มขยะ NPC กัน ฝากกดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ทุกคนหยุดแป๊บนึงนะครับผมจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะมีเสียงไมค์รบกวนบ้าง เสียงซ่าๆจากไมค์ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ สิ่งของแรกที่ต้องเตรียมก็คือ นี่เลยครับ หลักๆก็มีรางรถไฟ power rail อย่างน้อย สี่หรือห้าอัน กระจกเตียงสามอัน trapdoor สักหกอัน ปุ่ม ปุ่มกดนะครับ แล้วก็ dispenser บอส redstone torch แล้วก็บล็อกอาชีพสองอัน น้ำหนึ่งถัง อย่างแรกเราต้องหาพื้นที่ก่อน ว่าเราจะสร้างแบบไหน ทางไหน อย่างแรกเราขุดลงไป สามคูณสามนะครับ สามคูณสามแล้วเสร็จใช่ไหมทุกคนขุดลงไปอีกสองเอ้ย ขุดมาให้ลึกสองบล็อกอย่างนี้นะครับ ลึกสองบล็อกอย่างนี้เสร็จได้ไหมทุกคนแล้วก็ขุดตรงนี้ไป สาม มันจะรวมเป็นเจ็ดบล็อกขุดตรงนี้ออกบล็อกหนึ่ง ตรงนี้ขึ้น แล้วก็เตรียมน้ำมา จับเด้อกระแลบด้วยนะทุกคน กระจก trapdoor เนี่ย แล้วก็วางน้ำ วางน้ำมาในรูนี้นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็วาง trapdoor เนี่ย วางมาอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมา มันจะเป็น มันจะเป็นสองมันจะเป็นหนึ่งบล็อกกับหนึ่ง trapdoor วางสามรอบนะทุกคน วางสามใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วก็ วาง ดินขึ้นมาสอง ใช่ไหม เดี๋ยว ปุ๊บ วางอย่างนี้อย่างนี้ นะอย่างนะ อย่างนี้ไหมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ใช่ใช่ เราจะวางบล็อกเต็มก็ได้นะทุกคน แต่บล็อกแรกเราต้องวางสแลบ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่าน ตรงมุมเนี้ยน้ำมันจะหัก หักของมันเองปุ๊บ ก็จะไหลมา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  ปึ๊บ เด็กก็มาอยู่แถวนี้ขึ้นรางรถไฟไปเลย เสร็จแล้วเราก็วาง ปึ๊บ นี่นะทุกคน วางกระจกมา กระจก กระจก ปึ๊บอย่างนี้ทุกคน เสร็จแล้วเราก็วาง กระจกตรงนี้ ต่อมา ปึ๊บ ดินออก เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน ตรงนี้เราต้องวางสแลบ เดี๋ยวเราค่อยวาง กดดินตรงนี้ออก เตรียมตัววาง dispenser กัน ผมอยากให้ อยากให้เด็กมันขึ้นรถเลย กันเด็กไม่เดินเนอะ อันนี้คลิปผมก็ดูฝรั่งเขามาแล้วนะคน แต่บางที เด็กก็ไม่ยอมขึ้นมาบนนี้ ขอแบบนี้เลยได้กันทุกคน โอ้ดูตรงนี้แทน ตรงนี้เป็นเซอร์ เฮ้ เป็นเซอร์ฮะ ปุ่ม power เร็ว ใช่ไหม นี่ คุณบล็อกออก ตอนนี้เป็นเซอร์ ตรงนี้วางรางรถไฟนะทุกคน นี่ตรงนี้ เด็กมันจะขึ้นไหมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บกระโดด คิดยากเลย บางทีเด็กก็ไม่ค่อยเดินด้วย สงสัยแล้วต้องอย่างเงี้ยทุกคนตามตามเขานะ อย่าไปเถียงเขา เออ ปึ๊บ ขุดลงไป ผมบล็อกวาง redstone torch ให้รางรถไฟทำงาน เสร็จแล้ววางกระจก ปึ๊บ มา เดี๋ยวนี้ต้อง ขยับมาอีกบล็อกหนึ่งโน่น วางผิด ขอโทษด้วยครับ นี่ตรงนี้ ใช่ กด วาง redstone torch กด วาง trapdoor กันเด็กออก แล้วก็เอารางเอารถไฟมาใส่ นี่เราจะวางได้ พอดีเลยเก้าคัน เพราะผมนี่ผมเริ่ม เราต้องกดชิปแล้วก็วาง แล้วกดดูปุ๊บมันก็ออกมาทุกคนถูกต้อง เสียงไม่ค่อยมีทุกคนขอโทษด้วยครับ แล้วฉันก็ตกลงมา ต่อไปก็เป็นการวาง บล็อกอาชีพ กระเตียง เราจะเว้นไว้ตรงนี้หนึ่งบล็อกนะทุกคนเว้นไว้หนึ่งบล็อก ก็วางไป เตียงเราก็วางครับ ปึ๊บ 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 นี่อย่างนี้ทุกคน ถ้าใครอยากได้เด็กเยอะๆก็เอาเตียงมาวางเพิ่มได้ เด็กก็จะเกิดเยอะ ต่อไปเป็นการลากเขาเข้ามาใน หลุมอันนี้ ทำพื้นที่รอเลยครับ เราก็เตรียมรอรถไฟมา ใกล้มืดแล้วทุกคนเราต้องรีบลากตอนเขานอน นี่อย่างนี้รอเขาลง ไป ผมก็ลืมหยิบรถไฟสองคันเดอร์ สวัสดีจ้า เรามาลักพาตัวฉัน ไป ไป ก่อนที่มันมันจะมาหาเราไปทุกคนรีบสร้างรีบสร้าง เดี๋ยวมาเร็ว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  นี่นี่ตัวไหนเนี่ย อ๋อถูกต้อง เอารถไฟออกด้วยนะทุกคน ไป มันมาแล้วทุกคนเห็นไหม เราต้องรีบนอนก่อน ไอ้ monster นี่ โอ้โห เสร็จแล้วเราก็ขุดออก ทำไมเจ้าไม่กลายเป็น แล้วก็วางสแลบ นี้ แล้วก็วางแท็บดอกันเขาออก กันซอมบี้ด้วยทุกคน แต่ซอมบี้ไม่ได้เข้าได้หรอก อย่างแรกเดี๋ยวผมไปเอา name tag มาตั้งชื่อเขาก่อน อ้าว ขอโทษนาย นายช่วยกลับเข้าซุ้มได้ไหม อือฮึ ไปไหนแล้ว ไปไปไปกลับบ้านเลย นี่ไม่ยอมกลายเป็นในนี้เดี๋ยว เขาคิดถึงบอกอาชีพตรงเสาบ้านผม นายอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวเรามาย้ายนายทีหลังนะ เพื่อน ทำไมเขาไม่ยอมกลายเป็น เดี๋ยวผมต้องทุบได้ทุบบล็อกอาชีพออกก่อน name tag name tag หนึ่งอัน หนึ่งสอง บีหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ บีสิบเจ็ด บีหนึ่งหมดเลย บีสอง ช่วงนี้เป็นหวัดด้วยด้วยอาจจะมีเสียงแบบ คือมันลายบ้างเสียงแบบ โอ้โหก็ครับบ้างเลยนะ โทษนะครับ อ้าว ทำไม ทำไมเจ้าบัก เจ้าบักหรือไง อืมทำไมเจ้าไม่กลายเป็น อาชีพแบบเขา เนี่ยไม่ไหวแล้วไล่ทุบไปหมดแล้วทุกคน นี่ความจริงเต็มเลย เปลี่ยนอาชีพเลยนะ ยังไม่เปลี่ยน ทุกคนผมก็ทำสำเร็จแล้วเปิดเปลี่ยนให้เขาเป็นอาชีพ farmer ได้แล้ว ต่อไปแล้วก็ ถ้าเราอยากได้ลูกเขานะ เราก็เอาอาหารมาโยนให้เขา เขาจะมีลูกมา NPC ก็จะตกมาตรงนี้ เราก็เดินขึ้นมาแล้วกดกัน minecart ไป ตาม เราจะสร้างตลาด ตรงไหนก็แล้วแต่ คือเดี๋ยวผมขอตกแต่งตรงนี้ก่อน กันพวก แบบว่าให้เขาโตในนี้แล้วค่อยย้ายไปก็ได้ อะไรยังไงก็ได้ทุกคน บล็อกที่จะใช้เหรอ นี่คงไม่พ้น stone brick เติมไมคราได้เต็ม มาผมไม่พ้น stone brick เราก็กันก่อนเลย ตรงนี้เดี๋ยวเอาเสาไม้มาใส่ ไปไงดี ไปเงี้ย ในเวลาตกแต่งแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เราจะทำเป็นห้องพักเขาก่อนอะไรทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นมาใช่ไหมทุกคน แล้วก็ปึ๊บ นี่ ห้องพัก กว้างประมาณนี้พอไหม พอแล้วทุกคนทะลุกระจกได้ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บ กระจกวางทางออกอีกอันหนึ่งปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมขอคราฟแท็บดอนิดนึง ใช้ไม้อะไรดีบ้าง ไม้ขาวบ้างก็ได้ทุกคน เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไป เป็นตรงนี้ไว้ก่อน กันเขาออก ผมขยับเตียงมาเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยได้ไหม นี่ห้องพักหย่อนหย่อนใจ นอนก่อนค่อยคิด นี้เราคงทำอะไรไม่มากแล้วคนเดี๋ยวไม่มีแผนตกแต่งมัน เอาแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวหัวมีคิดออกเดี๋ยวผมมาตกแต่งเสริมครับ อันนี้ฟาร์มนี้แล้วแต่ทุกคนจะตกแต่งยังไงก็ได้นะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปแล้วกัน ตรงนี้ เดี๋ยวตกแต่งเสร็จเดี๋ยวผมตัดมาอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ บาย ทุกคนวันนี้ผมก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ตกแต่งไม่ได้มากมายอะไรครับ ทำตามใจที่ตัวเองอยากทำมาทุกคน ผมรับรองทุกคนทำได้ ที่ผมไม่อยากให้ดูเพราะว่ามันกลัวมันจะยาว มันจะน่าเบื่อเลยทุกคน เวลาอยากได้ เบบีเขาเราก็เอาแค่อาหารมาโยนให้ทุกคน โยนให้เขาไปเลยครับ เยอะๆโยนไปเยอะๆเลยทุกคน เราไปไปเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวก็โยนแบ่งกันทุกคน รอสักพักนึง ผมนอนในเช้ากันดีกว่า อืม monster ใครอ่ะ พึ่งจริงๆไม่หมดอีกเหรอ ไม่มีแล้วนี่อ๋อ สงสัยจะเปลี่ยนไปก็เปลี่ยน ใส่กระจกไม่ได้ทุกคนมันเห็นเลย รอเขาแป๊บหนึ่ง ถ้าถ้ากลัวช้าแล้วก็โยนไปให้หมดเลย อืม รักกันแล้วรักกันแล้วทุกคน นี่เด็กเขาซนเขาก็เดินลงน้ำเขาเองทุกคน เราก็แค่รอตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มให้มัน ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เร็ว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  นี่เรียบร้อย เดี๋ยวก็ รอเขาโตเดี๋ยวเขาย้ายไปก็ได้ทุกคน เราไม่ต้องรีบ เขาโตในรางรถไฟได้ทุกคน อ่ะ ฟาร์มก็ทำงานประมาณนี้ทุกคน เสียงก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว เอาละครับทุกคนก็ถึงเวลาอันพอสมควรแล้ว ขออภัยด้วยครับคลิปเยอะ เสียงดีเสียงไม่ดี ซาบ้างไม่ซาบ้างไม่ ผมเนี่ยเบื่อเลย ไปขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะทุกคนไว้เจอกัน อี พี หน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ